MG PIJITPHET สกลนครครับ เซลเจแปนครับ
เซลล์หนูค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับรถ MG3 Hybrid Plus
ส่วนหนูอยู่กับ MG4 Electric ค่ะ
รถของผมมีน้ำมันแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปในตัวได้ด้วยนะ
ส่วนของหนูรถไฟฟ้า 100% ค่ะ Wow.
ดีจริงหรือเปล่าชาร์จแบตทีขี่ได้กี่โลนะ
423
ของผมอะเติมน้ำมัน 36 ลิตร วิ่งได้ตั้ง 900 โลนะ แล้ว MG4 อะรถคันนี้ราคาเท่าไหร่
569,900 เอาไหมล่ะ ดาวถูกๆเอง 9,999 บาท ส่งงวดเบาๆ แค่ 8,000 กว่าบาทเอง
มาดูนี่ดีกว่า MG3 Hybrid Plus คันนี้ ดาวเริ่มต้น 9,999 บาท ส่งงวดสบายๆ 7,491 บาท รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดตั้ง 10 ปีเต็ม
ส่วน MG4 รับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งาน
ไม่ว่าจะเป็น MG3 หรือ MG4 เราก็ปรับโปรโมชั่นให้พิเศษได้อยู่แล้วนะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่ MG PIJITPHET สกลนคร เจจัญญวัฒน์ครับ
เซลล์หนู
แล้วพบกันครับ